สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ Tower นะคะ Tower เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่าอารมณ์การกระทบกระทั่งนะคะ การมีปัญหามีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่คิดไม่ถึงนะคะ Tower เนี่ยต้องระวังในเรื่องของร้อนๆด้วยนะคะ น้ำมันนะคะนะหรือว่าน้ำร้อนลวกนะคะนะบางคนนี่เรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้มาเลยนะ ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะ ฟืนไฟภายในบ้านก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ The Sun นะคะหมายถึงการได้รับข่าวดีโอกาสสิ่งดีๆนะคะ เรียกว่า The Sun กับ Tower เนี่ยจะมีในเรื่องของคำว่าทุกขลาภเข้ามานะคะ มีเรื่องให้ต้องตกอกตกใจนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะไพ่ The Sun นะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้ หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากลูกน้องนั่นเองนะคะ เด็กถือดาบนะคะ มีบ้างความหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจ เด็กถือดาบเนี่ยพะวงหน้าพะวงหลังห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ วันนี้ดูทำอะไรมันดูติดติดขัดขัดดูหงุดหงิดใจไปหมดนะคะ ดูเหมือนจะไปได้ดี แต่ก็มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันอาทิตย์ต้องควบคุมในเรื่องของคำว่าอารมณ์นะคะ อย่าเวียงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อน จะทำอะไรให้ตั้งสติให้รอบคอบให้ระมัดระวัง หรือจะเดินทางไปไหนตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก่อนนะคะ มันอาจจะเกิดความหงุดหงิดระหว่างทางได้นะคะ บางคนอาจจะเอารถเข้าศูนย์เอารถเข้าซ่อมในช่วงนี้นะคะ หรือนัดกับอะไรบางอย่างเอาไว้นะคะ ก็อาจจะมีการเลทการเลื่อนทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจจังเลยนะคะ ไม่เป็นไรบอกตัวเองแบบนั้นก็แล้วกันนะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนการเงินเนี่ยชาววันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะตึงนะ มีในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายรายจ่ายที่ค่อนข้างจะสูง แต่ก็มีโชคเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ จะให้โชคหรือบางคนเหมือนที่บอกนะ การเงินอาจจะหมดไปกับการซ่อมนะคะนะข้าวของในบ้านอาจจะเกิดการแตกหักพังเสียหายนะคะ ซ่อมบ้านต่อเติมบ้านซ่อมรถนะคะนะเอารถเข้าศูนย์เช็คสภาพรถนะคะ หรือต่อภาษีต่อพรบนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลบหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยนะคะ เรียกว่ามีคนคุยก็แล้วกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเข้ามาพอให้ได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยอยู่บ้าง สุขภาพวันนี้นะคะ ชาววันอาทิตย์ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมเช่นมีดบาดนะคะ ลื่นหกล้มฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ไพ่9ถ้วยนะคะ9ถ้วยเนี่ยโฟกัสนะคะ ไปในเรื่องของคำว่าความสุขความรักครอบครัวนะคะ ยังมีกำลังใจดีๆนะคะนะและ9ถ้วยเนี่ยรายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนั่นเองนะคะ ความสุขนะคะของชาววันอาทิตย์ก็คือการได้กินได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ได้ทานอาหารอร่อยนั่นเองนะคะ จะทำให้ความหงุดหงิดลดลงได้นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข9มีเลข1และเลข9นะคะ วันนี้ชาววันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำให้ขอพรนะคะ จากองค์พระพิฆเนศทำบุญกับเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์5ไม้เท้านะคะไพ่5ไม้เท้าเนี่ยหงุดหงิดไปหมดนะคะ การงานค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนางนะคะ ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสาง หรือ5ไม้เท้าเนี่ยนะคะ มันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ วันนี้นะ5ไม้เท้าไม่ว่าจะทำอะไรนี่ต้องลุยต้องสู้นะคะ เรียกว่าเหนื่อยเลยทีเดียว การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอาจจะมีบ้าง การเกี่ยงงานกัน การโยนงานกัน ความคิดเห็นที่แตกต่างความไม่เข้าใจกัน แต่ทุกๆอย่างคือการเรียนรู้นะคะ เรียกว่าไพ่ Hermit หมายถึงการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเอง อะไรที่เราไม่รู้นะคะ ให้มองหาผู้รู้สอบถามผู้รู้นะคะ สอบถามคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่ หรือไพ่ Hermit เนี่ยจะทำอะไรให้ใจเย็นๆให้รอบคอบนะคะนะ เรียกว่า อะไรที่มันยุ่งยากนะคะนะทำให้มันดูเรียบง่ายนะคะนะอย่าให้มันยุ่งยากจนเกินไป เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรียกว่าต้องมีในเรื่องของคำว่าสตินะคะไพ่ The Emperor นะคะนะเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะนะเรียกว่าไพ่ The Emperor เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เรียกว่าวันนี้คุณต้องใช้ความอดทนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ และ The Emperor จะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพล หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาทำให้รู้สึกว่าเครียดอึดอัดกดดันนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องทำกับสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่ชาววันจันทร์นะ ถ้าหมอฟ้าพูดผิดขอโทษด้วยนะคะ และไพ่ The Emperor เนี่ยบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ เกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะ หรือบางคนนะคะ ชาววันจันทร์ในช่วงนี้จะมีความสนอกสนใจในเรื่องของคำว่าศาสตร์นะคะนะศาสตร์ตัวเลขศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะนะหรือเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลก็ได้นะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการ ส่องพระนะคะนะวัตถุมงคลสิ่งต่างๆบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินแต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะว่าตัวเรานะคะไพ่ Hermit นะบ่งบอกว่านะคะใช้เรียกว่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยต้องแบบรู้จักประหยัดอดออมมัธยัสถ์นะคะนะพออยู่พอกินด้วยนะคะอย่าฟุ่มเฟ้อฟุ่มเฟือยจนเกินไปค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้ชาววันจันทร์ความรักมันเงียบๆเหงาๆนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของความเครียดนะคะเครียดในเรื่องของงานเครียดในเรื่องของการหาเงินมานะคะทำให้ความรักมันก็ดูแย่ไปด้วยนะคะดูเหงาไปด้วยในช่วงนี้ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันทำหน้าที่ของกันและกันมากกว่าส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะหรือถ้ามีคนคุยคุยคบคบก็เรียกว่าอาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันจันทร์นะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะปวดเข่าปวดข้อค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การหาความรู้นะคะประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้ในโลกออนไลน์นะคะหรือว่านะคะการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆในออนไลน์ก็ได้นะสองไม้เท้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับค้าขายบนโลกออนไลน์ก็ได้นะหรือสองไม้เท้าตัวคุณเองอาจจะได้คู่หูได้ buddy ได้ที่ปรึกษาที่ดีเข้ามาบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือตัวคุณเองอาจจะกำลังเตรียมตัวในเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะวันนี้ชาววันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การรักษาศีลนะคะขอพรในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะนะหรือสายพ่อแก่ก็ได้นะคะหรือในสิ่งที่คุณมีความศรัทธานะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข9มีเลข4และเลข2ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะชาววันอังคาร2ดาบนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะกังวลว่าจะตัดสินใจยังไงดีอาจจะมีช่องทางลู่ทางสิ่งต่างๆเข้ามาแต่บางครั้งสับสนว้าวุ่นนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีเลยทีเดียว2ถ้วยนะคะจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้หรืออาจจะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะให้คำแนะนำ1ถ้วยนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะรวมถึงไพ่1ถ้วยเนี่ยหมายถึงความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ ความสุขนะคะนะกับครอบครัวกับคนรอบข้างนะคะกับอาหารของกินก็ได้ด้วยนะบางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคำว่าค้าขายอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนรักหรือบางคนค้าขายในโลกออนไลน์อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะในเรื่องของการยิงแอดนะคะในเรื่องของสื่อนะคะสิ่งต่างๆเข้ามาวันนี้ใครที่มีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะเอกสารสิ่งต่างๆอ่านให้ดีดูให้ดีก่อนนะคะเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองค่ะการงานราบรื่นดีการค้าการขายนะคะยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ ส่วนการเงินเนี่ยบางคนวันนี้การเงินอาจจะหมดไปกับการซื้อโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะหรือหมดไปกับครอบครัวนะคะคนที่เรารักนั่นเองนะ ถามว่าถ้าคนที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยไหมก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนในครอบครัวจากกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรัก2ถ้วย1ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะมีความเข้าอกเข้าใจกันใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะหรือว่าบางคู่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นมีสมาชิกใหม่เพิ่มส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะมีคนคุยคุยคบคบนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะบางคนนี้อารมณ์ประมาณรักพี่เสียดายน้องนั่นเองนะคะ เรียกว่าคนโสดก็โสดไม่ค่อยสนิทนะสุขภาพนะคะชาววันอังคารนะคะสุขภาพในวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตาสายตาผ้ามัวนะคะความดันไมเกรนบางคนสายตาสู้แสงไม่ค่อยจะได้ด้วยนะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร Tower นะคะไพ่ Tower เนี่ยไพ่เตือนนะคะจะทำอะไรต้องระมัดระวังต้องรอบคอบนะคะอย่าประมาทนะคะอย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดการผิดพลาดนะคะเกิดการพลาดพลั้งได้นะแล้ว Tower เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของฟืนไฟนะคะข้าวของนะคะอาจจะเกิดการแตกหักนะคะหรือว่าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ Tower จะทำอะไรให้มีสติให้รอบคอบก็แล้วกันนะคะ ตัวเลขจากคนรักจะให้โชคเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข2มีเลข1และเลข6ค่ะชาววันอังคารถ้าวันนี้จะทำบุญแนะนำให้ทำบุญ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะคะหรือเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายด้วยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นนะคะการเรียนรู้นะคะประสบการณ์ใหม่ๆเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะบางคนหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าบางคนเนี่ยชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะหรือว่าเดินทางไกลสุดอาจจะเป็นขอบขอบประเทศไทยนะลาวมาเลเซียอินโดนีเซียพม่ากัมพูชานะคะรวมถึงนะคะอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบริวารจากคนที่อายุน้อยกว่าสี่เหรียญจะทำอะไรต้องรอบคอบต้องจัดการต้องวางแผนให้ดีต้องมีแผน1แผน2แผนสำรองเอาไว้ด้วยนะแล้วสี่เหรียญเนี่ยไพ่เตือนในเรื่องของการเงินนะคะต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์กันด้วยนะคะ The Empress นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายนี่ดวงนารีอุปถัมภ์นะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงดวงเกื้อหนุนสามีนะคะ The Empress ลายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ ชาววันพุธเนี่ยเป็นคนใจดีนะ มีน้ำใจนะคะ เรียกว่ามักจะเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบทำบุญด้วยนะคะไพ่ The Empress เนี่ยนะคะ เรียกว่าตัวคุณเองนะคะ ก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานั่นเองค่ะ การงานมั่นคงดีใครที่ตกงานว่างงานรองานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินนะคะ ใครที่ตึงมืออยู่จะมีคนช่วยเหลือจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณแม่นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ คุณแม่ป้านะคะ พี่สาวนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักโดยภาพรวมเนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะ ถึงแม้ว่าบางคู่จะอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อาจจะด้วยหน้าที่การงานนะคะ บางคนอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะ หรือบางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น เพราะไพ่ The Empress เป็นไพ่ของคนที่ใส่ชุดคลุมท้องนั่นเองนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ คุณอาจจะกำลังให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การหาเงินหรือว่าการเรียนนั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันพุธวันนี้กินทานอาหารระมัดระวังจุกเสียดแน่นนะคะนะ เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธ ชาววันพุธไพ่7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าตามล่าหาความฝันของตัวเองอยู่นะคะ เรียกว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าตัวเองมีความถนัดมีความชอบในสิ่งไหนนะคะ ก็เรียกว่าทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หาความฝันของตัวเองให้เจอนะคะ หาจุดหมายของตัวเองให้เจอว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข4มีเลข3และเลข7นะคะ หรือว่าตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ วันนี้ชาววันพุธให้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัส3ดาบนะคะนะเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจอึดอัดใจนะคะนะมีความกดดันเข้ามานะคะ เครียดในเรื่องของการเงินนะคะ หาเงินก้อนใหญ่หมุนเงินก้อนใหญ่นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงนะคะจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ7ไม้เท้านะคะ หรือว่าการเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ7ไม้เท้าเนี่ยต้องขยันต้องอดทนนะ ต้องมีความกระตือรือร้น ต้องมีความเพียรพยายาม ไม่ว่าจะทำอะไรต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ เรียกว่าวันนี้นะ อย่าทำอะไรตามสภาวะอารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือคำว่าเหตุผล หรือว่าต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นคำพูดเหมือนดาบสองคมนะคะ อาจจะส่งผลเสียกลับมาให้เราก็ได้ด้วยเช่นกัน การงานเนี่ยมันมีความเหนื่อย มีความเครียด บางคนรู้สึกว่าทำงานมากกว่าค่าแรง อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน อยากจะได้งานที่มีเงินเดือนที่มากๆนะคะ หรือว่าบางคนอยากจะได้ OT นะคะ เพื่อที่จะได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนั่นเอง แต่ใครที่จะเปลี่ยนงานจะย้ายงานใจเย็นๆก่อนนะ มองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะตกงานว่างงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะในสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เรียกว่าไม่ใช่เราเลือกงานนะคะ แต่งานเลือกคนอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเหมือนที่บอกนะคะ ค่อนข้างจะตึงนะ แต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ตัวเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยนะ หรือใครที่ปล่อยเงินกู้เป็นเท้าแชร์ อันนี้ระวังนิดนึงนะคะ เรียกว่าเก็บเงินอาจจะยาก หรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักมันเงียบเหงา มันหงอยเหงานะคะ บางคู่นะคะ มีคู่แต่ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันอยู่บ้างนะคะ ไม่ไว้ใจกันนะคะ บางคนรู้สึกว่าเอ๊ะรักเราน้อยกว่าเดิมนะคะ รักเราไม่เท่าเดิมนะคะ แฟนนอกใจหรือเปล่านะคะ ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นในเรื่องของคำว่านอกใจนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วทำให้อาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆก็ได้นะ สุขภาพนะคะ เรียกว่าวันนี้นะ ใครที่ทำงานหนักนะคะ กล้ามเนื้ออาจจะเกิดการฉีกขาด กล้ามเนื้ออักเสบเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นแรงนะคะ ระวังในเรื่องของคำว่าหัวใจล้มเหลวนะคะนะ หรือว่าบางคนเป็นโรคหัวใจนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส ไพ่ Temperance นะคะบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ดีมากกว่าเดิมนะคะ อย่าย้ำอยู่กับที่ อย่าอยู่กับที่เดิมนะคะ อย่าคิดอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆนะคะ ต้องคิดอะไรที่มันแปลกแหวกใหม่นะคะนะ แปลกใหม่นะคะนะ เรียกว่าไพ่ Temperance เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจาก ผู้หญิงนะคะ บวก1ลบ1ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมา เลขหน้าไพ่มีเลข3 มีเลข8 มีเลข7 และเลข7นะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์คิงถ้วยนะคะ คิงถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการรอคอยนะ คิงถ้วยเป็นคนใจดีนะคะ มีน้ำใจนะคะนะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมรอบคอบ Temperance จะได้รับข่าวดีจากทางไกลชีพจรลงเท้า หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการติดต่องานประสานงานนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขานะคะบางคนอาจจะไปประชุมนอกสถานที่นะคะ งานสัมมนานอกสถานที่นั่นเองนะคะ Devil นะคะ อยากจะมีอยากจะได้อยากจะทำทุกอย่างเลยนะคะ ชาววันศุกร์วันนี้ตัวคุณเองอาจจะหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง หมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้นะคะ หรือหมกมุ่นอยู่กับเทคโนโลยีอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ เรียกว่าความหมกมุ่นนะคะในการเรียนรู้หรือว่าเทคโนโลยีสิ่งต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือ Devil เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจสีเทาๆ งานเทาๆ คนเทาๆ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับร้านเหล้านะคะนะโรงเหล้าร้านเบียร์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าทำงานกลางคืนนะคะ บางคนขายหวยออนไลน์ได้นะคะ Devil กับ Temperance เนี่ยไม่ได้ส่งผลเสียทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ แต่บางครั้งชาววันศุกร์คุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีในเรื่องของคำว่าความอยากมีบางครั้งที่มันมากจนเกินไป หรือว่าบางครั้งหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างคุณก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ เรียกว่ามันอาจจะขาดความพอดีนะ การงานมั่นคงดีนะคะ การเงินนะคะ มีโชคเข้ามาด้วยนะ Devil เนี่ยให้ในเรื่องของคำว่าโชคลาภนะคะ มีโชคจากการเดินทางหรือเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะคะ หรือตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคนะคะ แล้วชาววันศุกร์คุณเป็นคนที่ใจใหญ่สายเปย์เจ้าบุญทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการเงินนิดนึงนะ หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้บางคู่ก็เข้าใหม่ปลามันกันเลยทีเดียวนะคะ รัก happy มีความสุขนะคะ หรือคนโสดคุณมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบรักในสถานที่อโคจร ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดน ได้คู่ทางไกลนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ Devil ขึ้นมาเนาะ ระวังในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมานะคะคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะนะ บางคนนะคะเช้าเข้าวัดตกเย็นเข้าผับเข้าบาร์นั่นเองนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของท้องลำไส้ด้วยนะ อาหารเป็นพิษท้องร่วงท้องเสียนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ3ถ้วยนะคะ3ถ้วยเนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ3ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความสุขความชุ่มฉ่ำนะคะ รายล้อมไปด้วยนะคะนะความสุขอาหารของกินอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็ได้นะ บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องมงคลเกิดขึ้นภายในครอบครัวค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข4มีเลข5และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์1ไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการงานการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ หรือ1ไม้เท้านะ บางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน1ไม้เท้าสู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้ ตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่ง มีความรู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดนะคะ เรียกว่าไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นการมีไฟนะคะ หรือ10ถ้วยนะคะนะอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ มีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามา บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ ไปงานอบรมไปงานสัมมนาไปงานประชุมนะคะ ไปงานตั้งบูธไปงานอีเวนต์ก็ได้นะคะ คิงดาบนะคะนะเรียกว่าคิงดาบเนี่ยตัวคุณเองอาจจะได้รับ หน้าที่นะคะหน้าที่สำคัญนะคะให้ต้องรับผิดชอบหรือว่าบางคนมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดกับหัวหน้างานนะคะผู้บังคับบัญชาได้รับความไว้วางใจนั่นเองวันนี้ดูเหมือนชาววันเสาร์การงานนะคะเรียกว่าจะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวใครตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะวันนี้จะได้รับความร่วมมือนะคะจากบริวารนะคะจากคนรอบข้างได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูการเงินนะคะก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีมีการเงินที่ดีเข้ามาหรือ10ถ้วยเนี่ยบางคนอาจจะพาครอบครัวพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านไปปิกนิกนะคะอาจจะทานข้าวร่วมกันนะคะหรือว่าอาจจะมีข่าวดีเข้ามานั่นเองนะก็เรียกว่าการเงินเนี่ยไม่ติดขัดนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค่ะอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่ค่ะส่วนในเรื่องของความรักแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคุณยังให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานอนาคตนะคะหรือว่าการหาเงินมากกว่านั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์8ถ้วยนะคะ8ถ้วยนี้ดูเหมือนชาววันเสาร์จะหันหลังให้กับความทุกข์ทุกอย่างเลยนะเรียกว่าคุณพร้อมที่จะทิ้งนะคะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าหมองทำให้คุณรู้สึกทุกข์นะคะคุณทิ้งเรื่องราวเก่าๆนะคุณพร้อมที่จะหันหลังให้สีแดงหมายถึงความมั่นใจความเชื่อมั่นนะคะคุณพร้อมที่จะเดินไปสู่นะคะทางข้างหน้านะคะเพราะคุณเองก็มีความเชื่อมั่นว่านะคะนะเส้นทางข้างหน้ามันมีอะไรดีๆที่รอคุณอยู่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาววันเสาร์วันนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเรียกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงมือทำเนี่ยนะคะนะมันจะประสบความสำเร็จค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0มีเลข1และเลข8ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ